ที่เลือกมาจัดฟันที่นี่ก่อนหน้านี้ก็มีการศึกษาหลายคลินิกก็ดูในเพจดูในรีวิวหลาย ๆ ที่อะค่ะคลินิกที่นี่ก็คืออยู่ใกล้บ้านด้วย เท่าที่ดูรีวิวก็เป็นสิ่งที่น่าจะโอเคสำหรับคำรีวิวต่างๆ
ตอนไม่มัวแน่นอนใส่ว่าดีน่ารัก
แล้วก็ส่วนอาการที่มาพบคุณหมอ มีอาการเหงือกบวมเหงือกอักเสบเรื้อรังมานาน ปรึกษาทั้งคุณหมอโรคเหงือกคุณหมอจัดฟันด้วย เป็นเคสค่อนข้างหนักพอสมควร คุณหมอก็ให้กำลังใจค่ะว่าค่อยๆรักษาทีละ step สิ่งที่กลัวที่สุดคือการฉีดยาชาการทำหัตถการต่างๆที่มันจะทำให้เรารู้สึกเจ็บ กลัวการรักษาฟัน กลัวการทำฟัน ประสบการณ์ก็คือมีความรู้สึกเจ็บน่ากลัว แต่ว่าการรักษาทุกครั้งก็รู้สึกว่าคุณหมอมือเบามาก ไม่เจ็บ
ที่ SDC คลินิกไม่ฝัน
หายกลัวค่ะ การจัดฟันต่างๆ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดี รวมไปถึงน้องๆพนักงานด้านนอกด้วยว่าก่อนถึงวันนัดน้องๆเขาก็จะโทรแจ้งเตือนล่วงหน้าทำให้เราเตรียมตัวได้ทันแล้ว อยากแนะนำนะคะน้องๆ หรือท่านไหนที่สนใจไม่ต้องกลัวการจัดฟัน เพื่อบุคลิกที่ดีของเราคุณหมอที่นี่แนะนำดี บริการดีน่ารักทุกท่านค่ะ เพราะว่าก็ยังรักษาฟันล่างไว้ได้อยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นกับต้องถอนก็ทำให้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการใช้ชีวิต